สวัสดีครับ วันนี้ผมเดี่ยวเชียงใหม่รถมือแปดนะครับ มีมิตซูบิชิไซโคลนปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด นะครับ มานำเสนอนะครับ คันนี้เป็นปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด นะครับ จอโค้งเลยนะครับ ไม้เทา เริ่มจากภายในนะครับ แผงประตูด้านในข้างขวาสวยนะครับ ติดฟิล์มใหม่รอบคันนะครับ จอเหลี่ยมจอโค้งนี่นะครับ ถ้าจอเหลี่ยมจะเป็นอีกเว้าหนึ่งนะครับ อันนี้เขาเรียกจอโค้งนะครับอ่ะ ภายในสีเทาตัวสุดท้ายแล้วครับ บังแดดมีครบนะครับ เบาะ นะครับ โลโก้ไซโคลนยังอยู่นะครับ สติกเกอร์พวงมาลัยก็ยังมีนะครับ คันนี้ก็เลขไมล์อยู่ที่ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันห้าสิบเอ็ด กิโลนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องกันดูนะครับ เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายนะครับ ระบบแอร์ทำงานเย็นฉ่ำ วิทยุมีฟังนะครับ นี่ เพลงดังนะครับ มาดูรอบๆตัวรถกัน ระบบแอร์เย็นฉ่ำนะครับผม รอบๆตัวรถสีสันนะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ระบบไฟติดนะครับผม เครื่องดีนะครับ แอร์เย็นภาษีเต็มนะครับ หกแปด นะครับ อ่า สามสิงหาหกแปด นะครับ ยางดีนะครับ นี่นะครับ เพราะๆเลยวิทยุนะครับ บลูทูธได้ด้วย นะครับ อันนี้ติดฟิล์มไว้นะครับ ยังไม่ได้เอาขยะออกทิ้งนะครับ <laughs> โอเคนะครับ นะครับ ล้อหลังนะครับ เป็นยาง เอ็กซ์ ซี ดี นะครับ สองสองห้าเจ็ดห้า นะครับ เป็นยางบรรทุกนะครับ ลอนกระบะสวยนะครับ ซูบิชินะครับ ยางอะไหล่มีครบช่วงล่างดีนะครับ บังฝุ่นมีครบสี่ล้อนะครับ การดูเครื่อง นะครับ หัวเครื่องใสๆ เดินนุ่มๆนะครับ ท่อดีนะครับ กบน้ำนะครับ นวลดี นะครับ ไม่ดันนะครับ ระบบแอร์ทำงานดีนะครับน้ำยาวิ่งดีนะครับ เครื่องไม่มีไอนะครับ ไม่มีสเตนติดหลังมือนะครับ อ่า นะครับ มันคือมีไอนะครับ เครื่องดีทางไกลสบายนะครับ การันตีนะครับ ท่านใดสนใจสามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ ตามเบอร์โทรนี้นะครับ ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด แปด ศูนย์ แปด นะครับ ต่างจังหวัดมีบริการส่งนะคันนี้นะครับ ราคา หกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ หกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ท่านใดสนใจสามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลย แถมคอกให้ไปเลยนะครับ พร้อมใช้งานได้เลย นะครับ ต่างจังหวัดมีบริการส่งนะครับ ขอบคุณครับผม